มาถึงน้ำตกที่สองแล้วครับพี่น้อง น้ำตกตาดเยื่องนะครับ อยู่เมืองปากซองนะครับสปปลาวนะพี่น้องนี่กำลังทางลง <laughs> สองหมองนี่ก็โอ้แต่ว่าน้ำตกสวยงามนะพี่น้องเด้อน้ำตกสวยงามนะครับ ทั้งสองหมองเลยที่ผ่านมานะเมืองทางลงอู้ลมแห้งนะครับนี่มันจะขายของนะครับพวกมีกล้วยมีผักมีผลไม้นะแล้วก็สิมีตัวนี้มันจะเป็นถ้าบ่มาน้ำถ้ามาน้ำตกแล้วถ้าบ่ได้กินปิ้งกล้วยปิ้งมันบ่มาหอดนะครับ <laughs> เพิ่นว่าบ่มาหอดนะน้ำตกของเพิ่นนะครับ พี่น้องอ่ะเอาคือขึ้นมาไว้แท้
เมื่อย
เอา เขาบ่ต้องขึ้นมาบ่
กำลังสิมามาก็เมื่อยนะ
หัวตัวนี้สิทางลงสิสิไกลแน่เด้อพี่น้องพุ่นนะพูดทางลงไปไกลแน่นะครับน้ำตกตาดเฮืองนะครับก็สิเอิ้นยากแน่เนาะพี่น้องอู้ทางลงโอ้ยเรามาแล้วเราต้องลงนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้งานทางลงก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายนะครับ พี่น้อง นี่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ หรือคนพื้นที่เพิ่นเองนะครับ พี่น้องเบิ่งน้ำตก ตัวนี้อยู่อยู่ตรงข้างบนเนี่ยพี่น้องนะคนข้างล่างฟังเสียงน้ำตกลงนะครับเขากำลังสิย่างลงไปมาเที่ยวสปปลาวนะครับ ครั้งแรกก็ถือว่าคุ้มค่านะพี่น้องนะ บรรยากาศก็ดี มีแต่หม่องเที่ยวงามๆนะพี่น้องจบ <laughs> มันกำลังขึ้นมาก็มีนะครับถือมาน้ำกัน พอดีนวลเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ อืมสาวกระแตกำลังอู้นี่พี่น้องเบิ่งทั้งข้างบนนะครับนี่
แล้วก็มาวัดอ่ะ
นี่ข้างบนนะครับเอาขึ้นไปก่อน
ขี่ม้าเขาเหยียบขี่ม้าน่ะ
อ่ะ อึ๊บหอบเนี่ยอยู่เด้พี่น้อง
น้ำตกตาดฟาน
ตรงนั้นตรงนั้นสุดเลยมันมาตัวนั้น
สูนลงไปเลยค่ะ
เอาเอาเอาทั้งเทิงนี่แหละพี่น้องทั้งเทิงบู้แบบงาม
เออเดี๋ยวไปต้องเห็นเราไปหาเนี่ยก่อน
ทางบนนะครับพี่น้องนี่ โอ้ย <laughs> โดนโดนเนี่ย บ่ได้มาจากเทือหรอกพี่น้องตั้งแต่เกิดมานะครับครั้งแรกโอ้ นี่ข้างบนนะ สวยงาม เป็นพระลานหินนะครับพี่น้องนี่ เออ นะเดี๋ยวหนุ่มบอลจะย่างลงไปทายตรงน้ำตก ต้นลงนะพี่น้อง พี่น้องเขาได้ชมนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดหลายนะครับพี่น้องบรรยากาศดีแห้งนะครับ น้ำต้นลง นี่ย่างลงไปนะพี่น้อง ย่างลงไปถ่ายบ่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตกเพิ่นงามอีหลีนะพี่น้องบรรยากาศก็ดีนะครับ น้ำตก โอ้ซื้อน้ำตกเพิ่นเกิน <laughs> เป็นยากไรพี่น้องนะ นี่ฮะพี่น้อง กสิบยางลงไปถึงอันนั้นก้นเนาะพี่น้องมันอยู่เลิกหลายนะครับเอา ข้างบนในไทยให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง คุณครับทางลงไป โอ้ คุณครับ อยู่ลึกๆคุณพี่น้องมึงที่ล่ะ อืม ตกแบบงามเลยเนาะ สุ่มกาแฟยังกับ ผู้บรรยากาศดีนะพี่น้อง มาเห็นกับขาวเพิ่งจำโต๊ะกินละพี่น้องพุ่นนะ สวยงามหลายนะครับพี่น้องบรรยากาศก็ดี โอ้เมืองนมวนย่างลงมา แบบไกลนะพี่น้องเกือบ <laughs> ประมาณเกือบโลแล้วครับพี่น้องลงมา อ่า พี่น้องชมบรรยากาศมาเที่ยวน้ำตกนะครับอยู่สปปลาวนะครับพี่น้องเมืองปากซองนะครับ